สมใจยัง กินข้าวมายังเนี่ย ยังไม่ได้กินแน่เลย กินข้าวปะเกอร์แม่เอาข้าวให้ เกอร์มาลูก
มานี่มานี่มานี่
อ่ะ อ่ะ เออ เดี๋ยวกินหมดแล้วแม่ใส่ให้อีก
หนูหนูมานี่หนูมาอย่างนี้หนูมาอย่างนี้
กินข้าวปะ เออ ไม่ต้องกลัวน้องไม่แย่ง น้องไม่แย่ง เออ กินไปเลย กินพอเป็นพิธีเหมือนกลัวแม่จะเสียใจ เอาเอาแล้วเดินไปเดินมาทำไมอ่ะ อ่ะ อ่ะล่อน้องเหรอ เยาะเย้ยน้องเหรอว่าน้องไม่ได้กินเหรอ ไอ้แสบ เออ กินให้หมดก่อนแล้วค่อยไปเล่น ไม่อิ่มเดี๋ยวเสิร์ฟอีก นี่ให้กินบิวตี้โปรเลยนะคะ อาหารเม็ดรูปหัวใจเลยนะ เห็นไหมแล้วมันก็มาล่อน้อง เออ แล้วก็เดินกลับมากินอีก อ่าปล่อยคุณ เห็นไหมเห็นไหมคุณจะมาหากิน ไม่ได้ของพี่เขาพาเพลินพาเพลินกินแล้ว no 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 ไปนู่นนู่นไปหาพี่เขานู่น เออ ไปดมนู่นดมนู่นไป ชิคเก้นมาแล้ว ไหนชิคเก้น ไหนไปดูซิเพลิน อ๋อ ประตูเปิดอยู่ โอเค อย่า อย่า มาแล้ว อ้าว ไม่พัดลมไม่มี พัดลมอยู่ตรงนี้
โอ้ย
อะไรอ่ะ
ย่าอะไรเนี่ยเต็มตัวเลย
ยาจูจูเต็มตัว
มือไหมเนี่ย
โอ้โห ยาจูจูเต็มเลย ดูแล้วมึงไปมุดมาทำไม
ไปอึมา
เอ้ย บักหาดูหน้ามันนี่ตรงหน้าน่ะ โอ้ย <laughs> เราจะช่วยพี่เขาอีก
ไอเจดูเขาหน่อยดิ
ไปละ ไปดีกว่า
ตัวเต็มคอเนี่ย
<laughs> โอ้โห เห็นไหมคะทุกคนนั่นน่ะ โอ้โห อ้าว มา โอ้โห
เพื่อนกินเด็กนี่
เออ ไม่มีเพื่อนกิน มา แค่นี้เหรอ กินให้หมดค่ะ เก้น เก้นมากินให้หมดก่อน ฮะ ไก่ฟีดได้ ลูกบ้านนี้กินข้าวเหมือนไม่อร่อย ไม่เหมือนพาเพลิน ไปละ เก้นมันชอบไก่ หาหาหา เนี่ย อ่ะ เห็นไหม
เก้ไหนเก้กินเกอร์เลย
โอ้โหโอ้โห ดู ดุนเอาแต่ไก่ เออแม่ไม่ได้นั่นหนูเลยให้พี่เขากินข้าวหนูอยู่ตรงนี้ก่อนเพราะหนูไปแย่งเขาหนูก็จะโดนเฉาะหัวไงลูก เออให้พี่เขากินข้าวก่อน กินน้ำด้วยเห็นไหม เกลี้ยง เติมอีกไหมล่ะอ่ะเสียงเปิดเสียงปึ้งก็สะดุ้งกันเหมือนกันนะเนี่ย เออ กินข้าวให้หมดด้วย แม่ได้เอาชามไปล้าง พาเพลินใจเย็นๆใจเย็นๆอ่ะพี่เขากินอิ่มละพี่เขากินอิ่มละเก้นเอาเปล่า อ่ะเก็บนะเนี่ยเก็บเอาอีกเปล่า อ่ะไม่เอาแม่เก็บละ ฝีมือไอ้เก้นตะกุยน้ำออกมา ทุกคนเนี่ยเหมือนเดิมเผลอแป๊บเดียวไปล้างชามข้าว พาเพลินก็ไปดมเขาอีก โอ้ยชนกันเองจ้า ไม่ใส่น้ำให้กินแล้วตะกุยเล่นหมดเปียกบ้านเนี่ยเห็นไหม อืมอ่ะ เอออ่ะป้าระวังชิคเก้นเอ็ดเกิดพาเพลินมานี่มาหาแม่ก่อนไม่ต้องตามพี่เขาออกไปนี่เดี๋ยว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  เออเปิดไปหรือเปล่าวะเก้จะออกแล้ว ต้องละก็มานอนผึ่งลมละ ผึ่งลมแล้วก็แทะไอ้ยาเจ้าชู้ที่ไปลุยมา ใช่ไหม ใช่ไหมไอ้ลูกหมาใช่ไหมไอ้ลูกหมา อืมอืม ได้กลิ่นนี่นี่ครัวซองแม่โอ๋ทำจมูกฟุตฟิตใหญ่ ดมยันหัวพี่เขาเลยพาเพลิน มาปล่อยให้เขานั่งอยู่โลกส่วนตัวเขาเขานั่งอยู่หน้าพัดลมเขาที่ประจำ เขาอีกอุตส่าห์บอกว่ามาอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็กินเข้าไปเหรอคะมันแทะออกมา ย่าเจ้าชู้อ่ะ เนี่ยมันงำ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 อ่ะ พาเพลิน อืม แท้ไม่เลิกเลยแท้ไม่เลิกเลยเหรอ ต้องต้องถอดเสื้อออกมาแล้วก็นั่นละมั้งน่ะ เออลงไปนอนเลย